GWM ประเทศไทย ประกาศราคา GWM TANK 300 แล้ววันนี้ ในงาน Bangkok international Motor Show ครั้งที่ 46 ประจำปี 2025 โดยมี 3 รุ่นย่อยให้เลือก คือรุ่น 2.4T Pro 2 Wheel Drive ในราคา 999,000 บาท รุ่น 2.4T ULTRA 2 Wheel Drive ในราคา 1,149,000 บาท และรุ่นสูงสุด 2.4T ULTRA 4 Wheel Drive ในราคา 1,249,000 บาท ซึ่งเป็นราคาแนะนำในช่วงเปิดตัวเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่ออกรถ 800 คันแรก โดยสามารถส่งมอบรถภายในเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไป GWM THAILAND พร้อมยกระดับสู่การเป็นแบรนด์รถยนต์ที่มีผลิตภัณฑ์ ครอบคลุมทุกประเภทพลังงาน เผยนวัตกรรมใหม่กับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล 2.4T Generation ใหม่ล่าสุด พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดใน New GWM Tank 300 Diesel เพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น โดย GWM ได้เริ่มพัฒนาเครื่องยนต์ดีเซลมาอย่างยาวนานมากกว่า 30 ปี ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของการดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมรถยนต์ โดยเครื่องยนต์ดีเซล ถือเป็นความเชี่ยวชาญอันดับต้นๆของแบรนด์ ผ่านการลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนามาหลากหลายเจเนอเรชันซึ่ง GWM มีการลงทุนในการพัฒนาเครื่องยนต์รุ่นนี้กว่า 200 ล้านหยวน หรือประมาณ 1,000 ล้านบาท มีการพัฒนาห้องปฏิบัติการวิจัยเครื่องยนต์อย่างครบชุด สะท้อนให้เห็นถึงนวัตกรรม และความพยายามในการพัฒนาเทคโนโลยีที่เหนือชั้น และประสบความสำเร็จอย่างงดงามในประเทศจีนและทั่วโลก การันตีด้วยผู้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเกือบ 2 ล้านคนใน 170 ประเทศ และทุกภูมิภาคทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศแอฟริกาใต้ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และรัสเซีย ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความนิยม และความน่าเชื่อถือของเครื่องยนต์ดีเซลของ GWM ในระดับโลก สำหรับเครื่องยนต์ดีเซล 2.4T Generation ใหม่ล่าสุด มี 4 จุดเด่นสำคัญที่จะยกระดับทุกประสบการณ์การขับขี่ ให้ดียิ่งกว่าเครื่องยนต์ดีเซลแบบเดิมๆ ได้แก่ การประหยัดพลังงานที่ดีมากขึ้น ฉีกกฎของเครื่องยนต์ดีเซลทั่วไป ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่นิ่ง เงียบ และนุ่มนวลกว่าที่เคย ประสิทธิภาพการขับขี่ที่สูงขึ้น และการรับประกันคุณภาพที่ยาวนานขึ้น โดยในประเทศจีนได้นำร่องเปิดตัวเครื่องยนต์ดีเซล 2.4T Generation ใหม่นี้ ในรถยนต์ 2 แบรนด์ผลิตภัณฑ์ อย่าง GWM Tank และ GWM Power เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเร็วๆนี้ GWM THAILAND เตรียมนำ New GWM Tank 300 Diesel ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.4T Generation ใหม่ ให้ชาวไทยได้สัมผัส ผสานกับความหล่อ เท่ ให้โดดเด่น ครบเครื่องในทุกเส้นทาง เพื่อการใช้งานในชีวิตประจำวันที่หลากหลายทั้งในเมืองและนอกเมือง On Road และ Off Road 4 จุดเด่นการันตีคุณภาพ เครื่องยนต์ดีเซล 2.4T Generation ใหม่ล่าสุด เพิ่มประสิทธิภาพและประหยัดพลังงานได้ดียิ่งขึ้น ขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล 2.4T ใหม่นี้ มาพร้อมกับเทคโนโลยีเทอร์โบแปรผัน VGT ที่มีแรงดันสูงถึง 2,000 บาร์ ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ท่อร่วม ID แบบคู่ ที่ฝาสูบระบบอิเล็กทรอนิกส์ Exhaust Gas Recirculation ECR และระบบปั๊มน้ำมันเครื่องแบบแปรผัน ทำให้เครื่องยนต์สร้างพละกำลังได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเผาไหม้ที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ช่วยลดการปล่อยไอเสีย NOx และประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง นอกจากนั้นเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด ที่มีช่วงอัตราทดเกียร์ที่กว้างถึง 8.843 ทำให้รถสามารถเปลี่ยนเป็นเกียร์ 9 ได้ที่ความเร็วเพียง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วยให้เครื่องยนต์สามารถปรับอัตราการเปลี่ยนเกียร์ให้เหมาะสมกับการขับขี่ในแต่ละสภาพถนน และสอดคล้องกับการทำงานของเครื่องยนต์ เพื่อลดการใช้พลังงานที่ไม่จำเป็นออกไป โดยอัตราการบริโภคน้ำมันของแท้ง 300 DIESEL อยู่ที่ 14 กิโลเมตรต่อลิตร ตามมาตรฐานการทดสอบ Eco Sticker ในประเทศไทยสำหรับรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ ซึ่งน้ำมัน 1 ถังดีเซล B7 สามารถขับขี่ได้ระยะไกลมากกว่า 1,000 กิโลเมตร ดังนั้นเครื่องยนต์ดีเซล 2.4T ใหม่ของ GWM จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงในการขับขี่ คุ้มค่าและประหยัดพลังงานได้ดียิ่งขึ้น มอบการขับขี่ที่นิ่ง เงียบ และนุ่มนวลฉีกกฎเครื่องยนต์ดีเซลโดยทั่วไป เครื่องยนต์ดีเซล 2.4T ใหม่ของ GWM มาพร้อมกับเทคโนโลยีลดการสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ และการพัฒนาเทคโนโลยีในการลดเสียงรบกวน NVH ที่ยอดเยี่ยม ด้วยการออกแบบใหม่ของท่อไอเสีย เพลาลูกเบี้ยว ปั๊มน้ำมันเครื่อง ท่อน้ำมันแรงดันสูง สายพาน timing และ balance shaft จึงทำให้ห้องโดยสารมีระดับเสียงต่ำกว่า 68 เดซิเบล ในช่วง idle speed ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่เงียบสงบ นิ่ง ไม่สั่น เทียบเคียงได้กับเครื่องยนต์เบนซิน ช่วยการเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น และสะดวกสบายในทุกสภาพถนน พละกำลังและแรงบิดที่ยอดเยี่ยม เครื่องยนต์ดีเซล 2.4T Common Rail Direct Injection ชนิดแรงดันสูง ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ พร้อมระบบเทอร์โบแปรผัน เจเนอเรชันใหม่ล่าสุดนี้ เป็นเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาให้มีประสิทธิภาพสูง มอบพละกำลังสูงสุดถึง 135 กิโลวัตต์ หรือ 181 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที ด้วยแรงบิดสูงสุดถึง 260 นิวตันเมตรในรอบเครื่องต่ำ และแรงบิดสูงสุด 480 นิวตันเมตรแบบต่อเนื่อง หรือ Flat Torque ที่ 1,500 ถึง 2,500 รอบต่อนาที ทำให้การออกตัวและการขับขี่ในพื้นที่ที่มีความท้าทายเป็นไปอย่างง่ายดาย และยังทำให้อัตราการบริโภคน้ำมันเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ภายในเวลาเพียง 11 วินาที การตอบสนองที่ฉับไวนี้ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเปลี่ยนแปลงทิศทาง หรือเพิ่มความเร็วได้ทันใจในทุกสถานการณ์ ทั้งการขับขี่ในเมืองและการขับขี่แบบออฟโรด สร้างความมั่นใจและมอบประสบการณ์การขับขี่เพื่อคนเมืองและสายลุยได้เต็มที่ ความทนทานสูง รับประกันคุณภาพที่ยาวนานถึง 1 ล้านกิโลเมตร เพื่อแสดงถึงความใส่ใจในคุณภาพและความทนทานของเครื่องยนต์ GWM ได้ทำการทดสอบเครื่องยนต์นี้ในสภาพอากาศหนาวและร้อนสุดขั้ว 300 ชั่วโมง ทดสอบการทำงานที่ความเร็วรอบสูงสุด 500 ชั่วโมง และในสภาพถนนและสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันถึง 76 รูปแบบทั่วโลก โดยมีระยะทางรวม 6 ล้านกิโลเมตร GWM มุ่งมั่นและใส่ใจในคุณภาพ และความทนทานของเครื่องยนต์เป็นอันดับแรก จากโครงสร้างการออกแบบที่เน้นการเพิ่มประสิทธิภาพ ลดการใช้พลังงาน ลดเสียงและการสั่นสะเทือน ทำให้เครื่องยนต์รุ่นนี้มีความทนทานสูง ทั้งการใช้งานแบบขับขี่ในชีวิตประจำวัน การท่องเที่ยวสุดสัปดาห์ หรือแม้แต่การขับขี่แบบออฟโรดที่ต้องใช้พละกำลังและแรงบิดสูง GWM พร้อมสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ลูกค้า ด้วยการมอบการรับประกันคุณภาพเครื่องยนต์ที่ยาวนาน และครอบคลุมมากขึ้นถึง 1 ล้านกิโลเมตร หรือ 8 ปี เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความมั่นใจในคุณภาพของ GWM ในเครื่องยนต์รุ่นนี้ และนี่คือ 4 จุดเด่นจากขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล 2.4T Generation ใหม่ล่าสุดที่ครอบคลุมประสบการณ์การขับขี่ที่ดียิ่งกว่า เพื่อผู้ใช้งานทั่วโลกและในประเทศไทย ในด้านการประหยัดพลังงานที่ดีมากขึ้น ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่นิ่ง เงียบ และนุ่มนวลกว่าที่เคย และอุ่นใจมากขึ้นกับการรับประกันคุณภาพยาวนานกว่า พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ